สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เจ๊หวึ่งก็อยู่ที่ธารล้อมริมเขานะ จังหวัดสระบุรีของเรานี่เองค่ะ ที่นี่นะคะ มีภูเขาที่โอบล้อมเราเหมือนเราอยู่ในเขาใหญ่แท้ๆเลยค่ะ แต่บรรยากาศยิ่งกว่านั้นนะคะ ก็คือน้ำเนี่ยที่ล้อมรอบเราไปด้วยกันเนี่ยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มากางเต็นท์นะคะ เป็นสวรรค์ของชาวเต็นท์ดีๆนี่เองค่ะ เพราะน้ำจะโอบล้อมเราไว้ตลอดแนวเลยนะคะ กางเต็นท์นี่ติดริมน้ำ ฟินๆกับการดูบรรยากาศของเขานะคะ แล้วเรามองไปนะคะ location ข้างหน้าเราเนี่ยค่ะเพื่อนๆ เป็นหุบเขาทั้งนั้นเลยค่ะ ไม่มีอะไรที่มาติดเราเลยนะคะ และมาก็ไม่ยากนะคะเพื่อนๆ ใช้เส้นกรุงเทพนครนายกเลยนะคะ พอขับมาถึงอำเภอบ้านนาค่ะ เราก็เลี้ยวซ้ายมาที่เส้นแก่งคอยค่ะ พอมาถึงที่แยกชะอมนะ เราก็เลี้ยวขวาและขับมาอีกประมาณ 7 กิโลเมตร พอมาถึงแยกที่เราจะไปน้ำตกโกบอีดกนะคะ ก็ให้เราเลี้ยวซ้ายค่ะ เข้ามาทางเดียวกับเส้นทางที่ไปน้ำตกโกบอีดกเลย โอ้โห ปลายฝนต้นหนาวแบบนี้นะคะ สองข้างทางนี้ก็เต็มไปด้วยดอกไม้นะคะ เราก็จะขับเลาะชายเขาขึ้นมาประมาณ 2 กิโลสบายๆ แล้วเราก็จะถึงแล้วค่ะ ป้ายธารล้อมริมเขาก็อยู่ทางซ้ายมือของเราค่ะ และเราก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยนะคะ พื้นที่เขาใหญ่โตมากๆเลยค่ะ จนถึงสุดภูเขาลูกเล็กๆที่อยู่ด้านหน้าเราเลย เดี๋ยวเราจะขับรถเลาะๆไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อที่จะไปหาที่กางเต็นท์ และก็ชมบรรยากาศไปพร้อมๆกันเลย ทางเข้าเนี่ยเข้าได้2ทางเลยนะคะ เข้าทางนึงออกทางนึงเลยก็ได้ค่ะ ให้นึกถึงสนามฟุตบอลใหญ่ๆเข้าไว้ค่ะที่นี่ มีภูเขาล้อมรอบบริเวณเหมือนอัฒจันทร์ มีลานกางเต็นท์บริเวณกว้างอยู่ตรงกลาง มีถนนให้รถวิ่งรอบเป็นวงกลม และด้านขวามือของเราเป็นที่กางเต็นท์เลียบติดริมน้ำไปตลอดแนวเรื่อยๆ เห็นวิวภูเขากว้างๆอยู่ข้างหน้านะคะ แหม เจ๊ว่าโอเคเลยค่ะที่นี่ เราก็สามารถจอดรถตรงที่กางเต็นท์ได้เลยค่ะ สะดวกสบาย แต่ตอนนี้ <laughs> เจ๊หวึ่งกำลังมองหาที่กางเต็นท์อยู่ เจ๊ว่าเจ๊เห็นทำเลทองแล้วล่ะ <laughs> นี่ไงล่ะคะ ใต้ร่มไม้ ด้านหน้าติดชายเขา ติดริมน้ำ เย็นๆหน่อยก็ลงเล่นน้ำหน้าเต็นท์ได้แบบสบายๆ มองไปด้านหน้าเห็นวิวภูเขาฟินโคตรๆ เจ๊เห็นแล้วอยากจะบินเลย นี่ไงล่ะคะ เต็นท์เจ๊หวึ่ง เปิดเต็นท์ออกมาเจอน้ำ ภูเขา มันฟินโคตรๆเลยค่ะ โซนของลานกลางเต็นท์นะคะ ก็จะมีอยู่ประมาณ2โซนค่ะ โซนเลียบติดริมน้ำตลอดแนวเป็นวงกลมเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็โซนหญ้าโซนบนเนี่ยนะคะ มีโซนบนกับโซนล่าง แต่เพื่อนๆจองโซนติดริมน้ำไว้ก่อนนะคะ <laughs> อันนี้เคล็ดลับที่เจ๊หวึ่งอยากบอกค่ะ แต่โซนสนามหญ้านี่ก็สวยไม่แพ้กันเลยค่ะ แล้วก็กว้างขวางที่นี่สะดวกสบาย คนที่รักความสะดวกสบายมาที่นี่ไม่ผิดหวังค่ะ ที่นี่นะคะเพื่อนๆก็จะเน้นลานกลางเต็นท์เป็นส่วนใหญ่ค่ะ แต่ที่เจ๊หวึ่งเห็นเนี่ยนะคะ ด้านหลังของเจ๊หวึ่งนี้ก็จะมีรถบ้านนะคะ นี่ก็จะมีประมาณ2คันค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ในโซนของบ้านพักนะคะ ก็จะมีประมาณสัก4หลังนะคะ ที่เจ๊หวึ่งเห็นนะคะ มีดาดฟ้าข้างบนบ้านอุ้ยดูแล้วน่าไปนั่งจิบอะไรนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากจะมาพักบ้านพักเนี่ยก็ต้องจองล่วงหน้าก่อนนะคะ ส่วนบ้านพักเนี่ยนะคะ ที่เจ๊หวึ่งดูๆแล้วเนี่ยก็จะมีประมาณ4หลังค่ะกิ๊บเก๋นะคะเนี่ยมีดาดฟ้ามีอะไรให้เรานั่งนะคะโอ้ยน่ารัก บริเวณจุดเชื่อมไฟนะคะ เพื่อนๆก็จะมีทุกจุดๆเลยของเสาไฟนะคะ เห็นนะคะไฟทางตรงนี้นะคะ เราสามารถเชื่อมไฟได้ทุกจุดเลยค่ะ ใกล้ๆกันนิดเดียว แล้วก็ถ้าเพื่อนๆลืมปลั๊กมาไม่ต้องกลัวค่ะ ที่นี่เช่า 50 บาทค่ะ นอกจากส่วนกลางแล้วก็ยังมีบริเวณรอบๆจุดกางเต็นท์นะคะ ตรงนี้ก็จะคล้ายๆตู้คอนเทนเนอร์หรืออะไรเนี่ยค่ะ แต่เป็นห้องน้ำนะคะ ก็จะมีจุดซักล้างเนี่ยเอาไว้ในตัวเลยนะคะ เพื่อนๆก็สามารถมาเข้าห้องน้ำตรงนี้ได้มีฟืนไฟครบค่ะ แล้วก็มีจุดซักล้างตรงนี้ด้วยค่ะ ทำกับข้าวเสร็จก็มาล้างถ้วยล้างชามอะไรตรงนี้ได้เลยนะ ตรงนี้นะคะจัดว่าเด็ดเลยค่ะเพื่อนๆในราคา 200 เขามีโปรโมชั่นเสริมๆมาให้เรากันบ้างนะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่าส่วนกลางนะคะ เพื่อนๆเขาก็จะมีครัวนะคะ มีเครื่องครัว มีเตาแก๊ส มีเครื่องปรุงรสอาหารทุกอย่าง เรียกง่ายๆว่าเราอ่ะถือกับข้าวมานะคะ เข้ามาในครัวนี่ทำกับข้าวพร้อมเสร็จที่นี่ได้เลยนะคะ แล้วก็ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นห้องน้ำค่ะเพื่อนๆ ห้องน้ำเนี่ยเขาก็จะมีชาย4หญิง4นะคะ ให้บริการเราเลย แล้วก็ยังมีดาดฟ้านะคะ บริการฟรีๆทั้งนั้นนะคะ ในนี้ดาดฟ้ามานั่งจิบกาแฟหรือชมวิวดูดาวดูเดือนนี้ก็ได้นะคะเพื่อนๆ และครัวเนี่ยนะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเจ๊หวึ่งจะไปลองใช้ให้เพื่อนๆตามมาดูกันเลยดีกว่าค่ะเรียกง่ายๆว่าเราไม่ต้องเตรียมอะไรมาเลยนะคะ และในนี้นี่เดี๋ยวเจ๊หวึ่งจะรีวิวให้ดูเลยนะคะ ว่าเขามีอะไรกันบ้างค่ะ เครื่องปรุงรสอาหารนะคะ ก็จะมีน้ำปูน้ำปลาอะไรเนี่ยนะคะ ให้เราเลย เตรียมแค่กับข้าวมานะคะ ยังไม่พอแค่นั้นค่ะ นี่ค่ะไมโครเวฟค่ะ ซื้อกับข้าวมาแล้วอุ่นได้เลยนะคะ ร้อนตลอดเวลา ถัดมานะคะก็จะมีกระติกน้ำร้อนนะคะ เพื่อนๆเนี่ยชงกาแฟได้เลย นี่กาแฟเขาก็มีไว้ให้นะคะ ให้บริการฟรีๆเลยนะคะ อันนี้ใช้ได้เลยค่ะ แล้วก็ยังมีแก้วนะคะนี่ หม้อหุงข้าวค่ะนี่หุงข้าวที่นี่ได้เลยนะคะ เนี่ยเสียบปลั๊กโอ้ไมโครเวฟมี2ตัวนะคะเพื่อนๆเนี่ย หม้อหุงข้าวก็หุงได้เลย แล้วก็ยังมี ถ้วยชามลำไหนะคะ อุปกรณ์นี่ หมูกระทะ หมูกระเทะ <laughs> มีหมด ครกกระตังคือกระซากนะคะใครอยากตำส้มนะตำพริกตำอะไรก็ตำกันได้ที่นี่เลยนะคะ หม้อก็มีนะคะ ช้อนมีหมดเรียกง่ายๆว่าไม่ต้องเตรียมอะไรมาเลยค่ะ มีดเมิดถ้วยชามนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นซักล้างค่ะสะอาดสะอาดสะอาดเลย มีเขียงให้เรานี่ อุปกรณ์นะคะ ที่คีบที่ปิ้งทั้งหลายแหล่นะคะนี่ ล้างจานตรงนี้ทำกับข้าวเสร็จก็ล้างจานตรงนี้ได้เลยค่ะ และนี่แก๊สนะคะเนี่ยโอ้โหน่าใช้จังเลยอ่ะ ดีกับบ้านเจ๊หวึ่งอีกแล้วเนี่ยแก๊สเนี่ย ค่ะ แล้วก็สามารถเปิดนะคะ แล้วก็จุดไฟตรงนี้ได้เลยนะคะ มาตรฐานนะคะเนี่ย อ้าวมีน้ำตรงนี้ด้วยนะคะเนี่ย ยังเปิดไม่ได้ <laughs> ค่ะ เนี่ยก็มีแบบอุปกรณ์เสริมๆให้เราเนี่ยเยอะแยะเลยนะคะ ก็ ถ้ามากางเต็นท์ไม่อยากเตรียมอะไรมานะคะ จัดตรงนี้เลยค่ะ มาทำที่นี่ได้เลยนะคะ ฟรีทุกอย่าง ช่วงกลางวันนะคะที่นี่ค่อนข้างร้อนหน่อยนะคะเพื่อนๆเพราะต้นไม้เนี่ยเพิ่งจะมาลงกันใหม่ๆเลยค่ะเพราะสถานที่เขาเปิดใหม่นะคะ บรรยากาศที่นี่นะคะเพื่อนๆ ภูเขาโอบล้อมเราค่ะ แล้วก็มีแม่น้ำนะคะ ดูสิคะอุ้ยเด็กก็เล่นได้ผู้ใหญ่ก็เล่นดีนะคะ ที่นี่แบบบรรยากาศฟินมากๆ ได้2เวอร์ชั่นค่ะ น้ำเขาโอ้โห เนี่ยค่ะเราก็สามารถกางเต็นท์เนี่ยเลียบติดริมน้ำเนี่ยนะได้ตลอดแนวเลยนะคะเพราะพื้นที่นี่เป็นวงกลม แล้วเราก็คือกางไปเรื่อยๆเลย ติดริมน้ำทั้งนั้นเลยนะคะ น้ำเนี่ยใสมากๆเลยค่ะเพื่อนๆเพราะเป็นต้นน้ำมันจะเขาใหญ่นะคะ ใสชนิดที่นะคะเนี่ยเห็นหินนะคะ เห็นปลา แล้วก็มีทั้งมุมตื้น มุมลึก มุมกระโดดน้ำนะคะ ในมุมนี้นะคะ พวก hardcore ทั้งหลายแหละไม่ต้องพลาดเลยนะคะ และน้ำนี่ก็ยาวไปยันสุดสวนเลยนะคะ คนที่มากางเต็นท์นะคะ ก็จะอยู่ติดหน้าน้ำหมดเลยค่ะ ไม่ต้องซีเรียสเลยนะคะ เพราะว่าเจ้าของตั้งใจทำมากเลยค่ะพี่หึงบอกเลยว่า ให้ทุกคนเนี่ยได้สัมผัสกับน้ำสัมผัสกับธรรมชาติ ลงเล่นได้จริงค่ะ สัมผัสได้จริงไม่ได้เห็นแต่ตานะคะ เพื่อนๆคะมุมนี้เนี่ยเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยนะคะ เจ๊หวึ่งก็เลือกกางเต็นท์ตรงจุดนี้เลยค่ะเนี่ยตรงซุ้มเนี่ยนะคะ ใต้ต้นไม้นะคะเมื่อคืนนี้ <laughs> และแถมยังมีมุมของภูเขานะคะ ที่สำคัญค่ะ มีที่กระโดดน้ำตรงนี้นะคะโอ้เหมือนอ่างจากุชชี่เลยค่ะเพื่อนๆเห็นแล้วในใจเต้นตุ๊บตับตุ๊บตับโอ้โห อะไรจะฟินขนาดนี้คะเนี่ย เห็นแล้วเนี่ยไม่เล่นไม่ได้แล้วค่ะน้ำตรงนี้นะคะเจ๊หวึ่งต้องไม่พลาดค่ะ ปลายฝนต้นหนาวแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ถ้าคนไหนขี้เกียจที่จะขับรถขึ้นไปบนเขาใหญ่เลยค่ะ <laughs> เจ๊หวึ่งก็แนะนำที่นี่เลยนะคะ เพราะที่นี่นี่บรรยากาศดีไม่แพ้กันเลยค่ะ แถมยังมีน้ำใสๆให้เราเล่นด้วยค่ะ วันนี้นะคะเจ๊หวึ่งก็จะมาใช้บริการตรงนี้นะคะ อยากจะลองใช้กับเขาบ้างนะคะ ดูซิว่ามันจะเป็นยังไงค่ะ เจ๊หวึ่งก็มีเมนูมานะคะ หมูย่างค่ะ แต่มันต้องมาต้มก่อนนะคะ หมูแล้วค่อยเอาไปย่างค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่า นี่เจ๊หวึ่งก็เหมือนเดิมเพื่อนๆ ตำถั่ว กับย่างหมูนะคะ แล้วก็ย่างไส้ <laughs> เตรียมอุปกรณ์มาแล้วแบบที่เพื่อนๆเห็นเนาะ ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนวิธีการทำแล้วค่ะ ถั่วเลยค่ะ โบกลงไปก่อน มาก เมนูต่อไปนะคะเจ๊หวึ่งก็จะย่างหมูค่ะย่างไส้อุ้ยแซ่บอีหลีนะ นี่ไส้เนี่ยเจ๊หวึ่งก็ต้มมาแล้วนะคะ คือสุกมาแล้วค่ะ ขอแค่ อังให้ร้อนให้กรอบอีกนิดนึงก็ใช้ได้แล้วค่ะอันนี้ น่าทานมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เลิศมากนะคะเมนูนี้ หอมออกแล้วเพื่อนๆหอมฉุยตะลุยตุยตุยเลยค่ะ หั่นสไลด์บางๆนะคะกับน้ำจิ้มแจ่ว <laughs> แซ่บขนาด <laughs> สุกแล้วค่ะเพื่อนๆ <laughs> ไส้ย่างสูตรเจ๊หวึ่งตอนนี้เราก็มาทำการหั่นกันเลยดีกว่าค่ะ หอมหอมมาเนี่ย หอมแบบว่าเหมือนกลิ่นพริกไทยนะกลิ่นซีอิ๊วที่เราหมักไว้นะคะ เจ๊หวึ่งหั่นแล้วนะ หั่นแล้ว สไลด์บางๆอดใจไม่ไหวแล้วเพื่อน เราต้องชิมดูนะ หอม นุ่ม แล้วก็มี รสชาติของซีอิ๊วพริกไทยเค็มๆนัวๆโอ้โห กินกับน้ำเก๊กฮวยนะเพื่อนๆแซ่บขนาดเลยนะ กินข้าวด้วยกันนะเพื่อนๆนะ ที่นี่เนี่ยสวยมากจริงๆค่ะ เราจะได้บรรยากาศของเขาใหญ่ และที่สำคัญนะคะเราก็ยังได้น้ำนะคะ เป็นที่แบบ location ดีสุดๆ เป็นสวรรค์ของชาวเต็นท์เลยทีเดียวค่ะ และท้ายสุดนี้นะคะเจ๊หวึ่งก็ต้องขอบคุณธรรมชาติสวยๆนะคะ และก็ขอบคุณธารล้อมริมเขานะคะ ที่ให้เราได้ใกล้ชิดและได้สัมผัสกับธรรมชาติค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่รับชมและก็ติดตามเจ๊หวึ่งมานะคะ คลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ ขอให้เพื่อนๆท่องเที่ยวอย่างมีความสุขนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเพื่อนๆ